สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คณิตเศรษฐศาสตร์และก็เศรษฐมิติเพื่อการธุรกิจนะครับ คราวนี้วันนี้ธุรกิจเนี่ยก็อาจจะย้อนกลับมาดูว่าทุกคนที่ทำธุรกิจนะครับไม่ใช่ว่าจะประสบผลสำเร็จเสมอไปนะครับ
อ๋อไม่ไม่
มีจุดหนึ่งที่ผมชอบพูดเสมอว่ามันอาจจะมีจุดต่ำสุด หรือว่าจุดที่มันดำดิ่งลงมาเนี่ยนะครับ
อืม
อาจารย์พอเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ หลายๆ คนเจอแบบนี้แล้วเนี่ย ตั้งต้นยังไงดี
คือที่พลาดเนี่ยนะในทัศนะของผมเนี่ยอย่างธุรกิจเราเราเราไม่พูดถึงเราจะพูดถึงธุรกิจที่เริ่มแล้วเจ๊งเลยไหมไม่เอานะเราเอาธุรกิจที่ว่าดำเนินกิจการมาได้แล้วหนึ่งอืมใช่
ครับ ก็อืม ดำเนินมาระยะหนึ่งแล้วกันเนาะให้ให้ร้านก๋วยเตี๋ยวผมอยู่ได้สักนิดหนึ่งก่อน
ใช่ใช่ใช่โอเคคือคนเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะแล้วนะแต่
<laughs> ใช่ครับ พอมีกำไรสักนิดหนึ่งอ่ะแล้วค่อยค่อยมีจุดที่มัน
อ่า คือ อันแรกคืออาจารย์อาจจะประมาทคู่แข่งไง
ครับ คือไม่ได้ดูเขาใช่ไหม
เออ ใช่ไม่ได้ดูเขาว่า
ครับ
คิดว่าเอ๊ะลูกค้าชื่นชอบรสชาติก๋วยเตี๋ยวเราแล้วอะไรก็ได้ไม่ใช่เพราะว่าเขาคนอื่นเขาเห็นแหมร้านเราแน่นทุกวันใช่ไหมแล้วเราบอกแล้วเขาก็แข่งขันได้เขาก็เข้ามาเขาพยายามปรับปรุงให้ดีกว่าเรา
อืมครับ ครับ
แล้วเราก็ประมาทคิดว่าลูกค้าคงไม่ไปไหนแหมเราพูดตั้งแต่คลิปแรกแล้วว่าลูกค้านี่โหดร้าย ลูกค้านี่ไม่รู้จักพอหรอกลูกค้าต้องการสิ่งที่ดีกว่าอืม
แต่ผมชอบคำพูดหนึ่งอาจารย์เคยบอกผมว่า ลูกค้าไม่ได้มีความภักดี
โอ้ไม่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 ฮะ
ชอบอันนี้
โถที่เราเห็นบอกว่าลูกค้าภักดีภักดีไม่ใช่เพราะตราบใดที่เราเนี่ยยังผลิตสินค้าแล้วก็ทำให้เขาได้รับความพอใจจากเงินที่เขาจ่ายแล้วเขายังซื้อเนี่ยแล้วเราก็ไปบอกเขาภักดีจริงๆไม่ใช่
ครับ ครับ อือหือ
จริงๆไอ้ที่เขายังซื้อเพราะเราอ่ะสอดคล้องกับที่เขาต้องการ
ครับ
ลองทำตรงกันข้ามดิคงภักดีแหละอืม
<laughs> เหมือนเราประชดเขานะเหมือนเหมือนประชดให้คนดูว่าเฮ้ยลองทำตรงข้ามสิถ้าเขาภักดีอยู่บอกเราด้วย
เออ คือนักธุรกิจนะท่านท่านผู้ชมอยากให้ลูกค้าภักดีแต่ลูกค้าเนี่ยไอ้ไอ้ภักดีเนี่ยต้องมันต้องมีเหตุปัจจัยมาว่าเราต้องทำสิ่งที่ดีให้ลูกค้าอย่างแม้แต่บริการที่เราคุยกันคลิปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ขณะซื้อตั้งแต่หลังบริการแล้วสินค้าก็ได้คุณภาพไม่ต่ำกว่าคู่แข่งถ้าให้ถ้าคุณภาพเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันราคาต้องต่ำกว่าแต่ถ้าราคาจะสูงกว่าก็ต้องทำให้คุณภาพดีกว่าเพื่อให้ลูกค้าบอกว่าเขาได้สินค้าที่มีมูลค่าสูงกว่าของรายอื่นไงภักดีอะไรกันถ้าภักดีมันจะมีบริษัทมือถือบางบริษัทซึ่งใหญ่โตมีลูกค้าตั้งเป็นร้อยล้านรายเนี่ยสมัยนั้น
อี เออ ครับ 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 อืม ครับ ดีกว่า ครับ เออ ครับ
เจ๊งได้ไง
อืม
ไม่ภักดี
เดี๋ยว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 เจ้าของมือถือร้านนั้นเขาจะแบบเฮ้ย
อืม
ยกแต่เขาเนี่ย มีอย่างอื่นอีกไหมอาจารย์อาจารย์จำจำฟิล์มได้ไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ยกคุณคุณอย่าทำให้คุณเจ๊งดิเพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึงธุรกิจที่ทำดีไง
<laughs> อาจารย์จำฟิล์มได้ไหมที่เราเคยพูดกันบอกว่าเออมีบริษัทหนึ่งนะที่เขาขายฟิล์มเนาะ
โอ้ใช่
วันนี้อะ
วันนี้เหรอไม่รู้ไปขายอะไรแล้วอาจจะไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วมั้ง คือเออเนี่ยก็น่าเสียดายนะทำไมเขาเขาไม่เข้าใจไอ้บริษัทนี้น่าเสียดายนะอาจารย์วิทูลคือคือถ้าท่านท่านผู้ชมเคยศึกษาบ้างจริงๆเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ผลิตกล้องดิจิตอลรายแรกนะเขาเป็นคนคิดนะแต่ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจว่าพฤติกรรมลูกค้าจะเปลี่ยนไปทันทีหลังจากที่
อ่า เออ อืมครับ
มีกล้องที่ไม่ใช้ฟิล์ม
อาจารย์ก็ฟิล์มก็ยังใช้ได้อยู่มันดีนะอาจารย์
แทน โอ้มันดีนี่นี่นะเวเวลานี่นี่ท่านผู้ชมอาจารย์ก็บอกว่าดีนะเวเวลาท่านผู้ชมฟังรายการอ่ะนะเออดีไม่ดีอ่ะดูว่ายังมีฟิล์มขายตรงไหนอ่ะนะคือหรือแล้วยอดขายเนี่ยเพิ่มจากในอดีตหรือลดลงนะเออแล้วแล้วไอ้ร้านฟิล์มเนี่ยมันยังขยายตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าหดตัวน้อยลงแล้วเหลือเฉพาะบางร้านที่อาจจะไปไปถ่ายเพื่อไปในงานที่เป็นลักษณะเฉพาะซึ่งมีอยู่จำกัดมากนะคือหลายหลายคนจะบอกได้ว่ามันยังดีอยู่แต่เอาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในโลกธุรกิจปัจจุบันพิสูจน์ว่ามันยังดีจริงไหม
<laughs> เออ มันดี อืม ครับ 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 อืม ครับ อา
อืม
นะครับเอ่อที่ผมเข้าใจคือว่าไอ้ตัวฟิล์มเนี่ยมันยังใช้การได้ใช่ไหมครับถ่ายมาก็ติดรูปเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้ตอบกับเทคโนโลยีณปัจจุบันที่ทุกคนถ่ายแชร์ ถูกไหมครับถ่ายแล้วแชร์เลย
ใช่ ถูก
แต่นั้นต้องผ่านกระบวนการอีกหลายกระบวนการ
โอ้
มันทำให้เกิดว่าลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการเนี่ยมีความยุ่งยากนะครับประกอบกับไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์เข้ามาเนี่ยทุกคนสามารถทำแบบที่ผมพูดไปเนี่ยได้นะครับ
ใช่ ถูกแล้วทำง่ายด้วย
ทำง่าย
ต้นทุนต่ำ
เออถ่ายแล้วลบไงอาจารย์
ใช่ลบเลยใช่ไหม
ฟิล์มฟิล์มไม่ได้เนี่ยอาจารย์
ลบก็ลบตังค์ด้วยไง
<laughs> ลบตังค์ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ไหมซึ่งลบลบลบอะไรต้นทุน
อืม เหมือนสิ่งที่ผมเคยบอกว่าอาจารย์บางทีเนี่ยสิ่งที่ทำมาในอดีตเนี่ยเคยทำได้เคยขายได้นะครับ
ก็ อืม อืม
แต่มันมาเจอบางอย่างเนี่ย มันทำให้ขายไม่ได้แล้วไงอาจารย์
ก็ถูกไงเพราะว่าผมบอกอยู่เสมอใช่ไหมว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องไม่เคยพอต้องการสิ่งที่ดีกว่าเสมอแล้วสมมุติ
อืม
เขาจ่ายเท่ากันเนี่ยนะเขาต้องอยากจะได้สิ่งที่มันดีกว่าของเดิม
อือฮึ พูดง่ายๆคือมันคลาดเคลื่อนจากในอดีตอะอาจารย์
อืม ก็ใช่ก็โอ้โหทุกโลกธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เป็นโลกของเรียกว่าไม่ใช่โลกสถิตที่หยุดนิ่งนะ
อืมครับ
โลกของธุรกิจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ครับ
ลูกค้าเนี่ยรสนิยมพฤติกรรมก็เปลี่ยนคู่แข่งเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนไอ้วิธีการดำเนินงานการทำงานเขาไอ้สภาพแวดล้อมที่เป็นระบบใหญ่ทั้งทางด้านการเมืองทั้งเศรษฐกิจทั้งวัฒนธรรมทั้งค่านิยมทั้งเทคโนโลยีก็เปลี่ยนหมด
อืม ครับ
ถูกไหมเพราะนั้นนักธุรกิจผมถึงบอกว่าเป็นคนที่ต้องมี
อือฮึ
ดี เอ็น เอ ชอบเสี่ยงก่อนเพราะเขากำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงซึ่งมีผลต่อธุรกิจเขา
ครับ ครับ
ถ้าเขาปรับตัวได้ถูกต้องถูกต้องในนี้ก็คือดูการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดและปรับตัวในการผลิตสินค้าและบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าเขาก็ไม่ดำดิ่งเขาก็จะไปโลดถูกไหมเขาก็จะกระโดดโลดเต้นแต่ถ้าเกิดเขาไม่สามารถที่จะปรับตรงนี้ให้เข้ากับลูกค้าเข้ากับคู่แข่งเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้เขาก็ต้องดำดิ่งแล้วเวลามันดิ่งไปแล้วนี่โอกาสที่จะเชิดหัวยากนะ
ครับ อืม ครับ ครับ อือฮึครับ ครับ ไม่ใช่ลงแล้วพุ่งขึ้นมาคืนเลยเหรอ
ไม่ใช่เพราะขณะที่เราดิ่งคนอื่นมันมันมันกระโดดอะ
อ๋อ
แต่นี้พอกระโดดลูกค้าก็
ครับ
แห่ไปตรงนั้นแล้วไปซื้อของคนนั้นแล้วไปซื้อของรายนั้นแล้วไปนิยมชมชอบผลิตภัณฑ์ของรายนั้นแล้วโอ้ใจเขากลับมาอีกทีเขาก็จะนึกถึงอดีตไงที่ฉันทิ้งแก
อืมครับ
เพราะแกไม่เคยทำให้ฉันถูกใจเลยแล้ววันนี้แกมีหลักประกันอะไรทำให้ฉันถูกใจ
อ่าฮะอ่าฮะครับผม
อืม
พูดง่ายๆคือถ้าเกิดเมื่อลูกค้าเนี่ยนะครับเปลี่ยนใจไปชอบเจ้าอื่นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเรียกกลับมาเนี่ยยาก
โอ้ยยากเออนี่นึกถึงก๋วยเตี๋ยวของอาจารย์นะไอ้นี่เรื่องจริงเลยนะผมมีคนขายขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่อยู่คนหนึ่งนะเป็นคนในในหมู่บ้านนะแรกๆขายดีมากนะ
อ่าครับ ครับ
แต่ประมาทลูกค้าเนี่ยมีวันหนึ่งเนี่ยที่อาจารย์บอกมีวันหนึ่งลูกค้าไม่รู้วันนั้นลูกค้าเข้ามาน้อยเขาเหลือน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ทิ้ง
อืม ครับ ครับ
เขาเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี้ย มาปรุงขายอีกวันหนึ่ง
ครับ
แต่นี้วันนั้นลูกค้าที่เคยทานเข้ามาทาน
ครับ
เลิกเลย น้ำมันจะรสชาติไม่เหมือนกันใช่ไหมเอาน้ำเก่าน้ำค้างแล้วมาเติมน้ำ
อืมอืมครับ
แล้วพออีกวันหนึ่งเนี่ยเขาพยายามทำให้มันเหมือนเดิมแต่ลูกค้าไปแล้วผมบอกแล้วไปแล้ว
อืม
ไม่กลับหรอก
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดความไม่แน่นอนเมื่อเราทำให้มันไม่แน่นอนถูกไหมครับเออมัน
คือเราเองไม่จัดการให้มัน
มันก็ส่งผลต่อไปให้ว่าเอ้ยธุรกิจเราเนี่ยมันมีมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับมันเกิดความคลาดเคลื่อนต่างๆไอ้พวกนี้นะครับอาจารย์ไอ้พวกปัญหาเหล่านี้
อืม
จัดการยังไงดี
ก็ต้องอย่างที่เราบอกนี่ไหม
ครับ
ข้อมูลนี่สำคัญ เนี่ยเราต้องพยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุด
ไอ้ข้อมูลตรงนี้เราจะเอามาจัดการไอ้ความคลาดเคลื่อนของเราใช่ไหมอาจารย์
ถูกเพื่อจัดการให้มันคลาดเคลื่อนความคลาดเคลื่อนให้มันน้อยที่สุดแต่แน่นอนเราคงไม่สามารถรวบรวมได้ทุกได้ทุกทุกตัวใช่ไหมไอ้ตัวที่เราเก็บไม่ได้ก็ถือเป็นความคลาดเคลื่อนอย่างหนึ่งไอ้ทุก
อ่าใช่ไหมครับ ครับ อย่างเช่นอะไรบ้างอาจารย์
นะอย่างเช่นว่าไอ้รสนิยมเนี่ยของแต่ละคนเราไม่สามารถเก็บได้ทุกคนถูกป่ะ
อ่าใช่ครับ
เพราะจริงๆเนี่ยลูกค้าเนี่ยเราต้องพิจารณาที่แต่ละคนเลยนะ โดยโดยหลักเพราะว่าอย่างเนี้ยอย่างอย่างอย่างสมมติว่าผมไปเอาค่าตัวรวมมาหรือค่าเฉลี่ยมาวิเคราะห์เนี่ยผมจะยกอย่างอย่างง่ายๆอย่างอาจารย์มี
ครับ อือฮึ
เก้าพัน ผมมี หนึ่งพัน
ครับ
เนี่ย รวมกันเนี่ยหมื่นหมื่น
หนึ่งหมื่น
หารหารสองเป็นเฉลี่ย
ห้าพัน
เออห้าพันแล้วผมเอา ห้าพัน เนี่ยไปไปอธิบายอาจารย์ ผมจะอธิบายอาจารย์ต่ำกว่าความเป็นจริง
ก็
สี่พัน
สี่พันบาท
อ่าแล้วแต่อธิบายผม
ได้กำไรมาที่สี่พัน
สูงสูงกว่าความเป็นจริง สี่พัน เห็นไหมมันมันมันคลาดเคลื่อน
ผม ผม ถ้าอธิบายอย่างนี้ผมก็ไม่พอใจนะ
ใช่เพราะว่า
ก็คือลดของผมลงอ่ะ
ลดลดของอาจารย์แต่มาสูงของผม
<laughs> อ่าทางนี้ต้องพอใจอยู่แล้ว
แล้วผมมีปัญญาเหรอไอ้สี่พันนั้นไม่มีเพราะผมมีพันแต่อาจารย์นี่จริงๆมีความสามารถจ่ายถึงเก้าแต่ว่าไปบอกว่าอาจารย์ห้า
<laughs> อ่าฮะครับ อืม ครับ
ซึ่งซึ่งแล้วนี่เรายกตัวอย่างง่ายๆว่าเราสองคนนะแต่อย่างในธุรกิจที่เขาใหญ่จริงๆอ่ะลูกค้าเป็นล้านที่นักธุรกิจต้องการเนี่ยคือว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยคิดยังไง
อืมครับ มีคนเยอะ ครับ
เพราะหลังและเพราะที่เราคุยกันคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์จำได้ไหมว่าเราคุยกันว่าไอ้พวกนี้ค่าความนิยมของธุรกิจเอามาจากไหนเอามาจากลูกค้าที่เขาถามแต่ละคนเลยเวลาใครไปซื้อของออนไลน์เนี่ยเขาจะมีเมลกลับมาถามให้เรากรอกความเขาวิเคราะห์กันเป็นคนเลย
ครับ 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 อืม ครับ
ใช่ไหมจริงๆแล้วต้องอย่างนั้นเพราะแต่ละคนเนี่ยมีรายได้ก็ไม่เหมือนกันมีพฤติกรรมก็ไม่เหมือนกันความชอบก็ไม่เหมือนกันรสนิยมก็ไม่เหมือนกันอาชีพการงานการศึกษาก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมเขาจะให้เราติ๊กไง
ครับ ครับ
เพื่อจะดูว่านั่นอะไรนั่นคือสิ่งที่ธุรกิจต้องการแต่เรายังบอกแล้วว่าโหแต่ว่าข้อมูลมันมหาศาลนี่เฉพาะลูกค้านะยังฝ่ายผู้ผลิตอีกนะยังไอ้โน่นไอ้นี่ช่องทางการจัดจำหน่ายเพราะนั้นไอ้พวกนี้เราไม่สามารถรวบรวมได้หมดทุกอย่างแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าขนาดว่ามี
ครับ ครับ อืมครับ
Big Data แล้วนะแต่มันก็พอไอ้ตัวที่ยังไม่ได้เข้ามามันก็ถือว่าเราก็ไม่สามารถทำได้ถูกต้อง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นตัวคลาดเคลื่อนอย่างหนึ่งหรือบางอันที่รวบรวมก็ไม่ได้ไม่เกี่ยวก็มี
ครับ ครับ
ก็ต้องเอามาคัดกรองใหม่เพื่อกำจัดความคลาดเคลื่อนออกไปได้มากที่สุดเพราะเพราะถ้าเกิดว่าเรากำจัดความคลาดเคลื่อนให้เหลือน้อยที่สุดแสดงว่าความถูกต้องก็มากที่สุดถูกไหม
อือฮึครับ
ที่เราต้องการคือความถูกต้องเพราะถ้าความถูกต้องเราก็จะสามารถอธิบายลูกค้าเราได้มากที่สุดเราก็จะทำความพอใจให้ลูกค้าเราที่มาซื้อสินค้าและบริการเราได้มากที่สุดแล้วลูกค้ามันจะไปไหน
อือฮึครับผม ครับ อือฮึ ครับ
นั่นแหละที่เรียกว่าภักดีเรา
แสดงว่าทุกๆทุกๆธุรกิจเนี่ยนะครับมันก็คงจะต้องมีความคลาดเคลื่อนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะมาช่วยขจัดความคลาดเคลื่อนได้นั้นเนี่ยก็คือข้อมูลที่เรามีอยู่
ถูก
ใช่ไหมครับ
แน่นอน
การที่เราจะกำจัดตัวใดตัวหนึ่งที่มันทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยไม่เติบโตนะครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลที่เราว่ากันไป
อืม ใช่แล้วสมมุติว่าถ้าหลักการคิดง่ายๆนะสมมุติว่าเราได้ข้อมูลมาตอนเราทำเราไม่รู้อะนะ
ครับ
ว่าเอ๊ะไอตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็มันมีผลต่อการที่ดึงให้ลูกค้ายังอยู่กับเราได้ไหมดูผลจากการที่หลังจากเรานำข้อมูลพวกนี้ไปใช้
ครับ
สมมุติพอเราใช้แล้วเนี่ยลูกค้าไม่ได้ลดลงหรือมีเพิ่มขึ้นหรือเพิ่มขึ้นอย่างเดียวอันนี้แสดงว่าการเก็บของข้อมูลของเราเนี่ยได้สอดคล้องและคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดแล้วนั่นเอง
โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ